สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ โอ้ เจ้าฮิตาชิ ทำงานสิ่งเสี่ยงครับ อ่ะ ต้นมะพร้าวไปไหนอ่ะ อ่ะใส่รถดำครับ งานตรงนี้มีแต่ดินสมองนะ แต่ว่าหัวหน้าจร๊ยเขาทำได้ครับ วันนี้เรามาเยี่ยมเยือนหัวหน้าจร๊ย เอาฮิตาชิมาครับ น่าจะเอาไปยืนตรงที่ ดินสมองดินลมๆครับ เขาทำงานแบบเสี่ยงๆ ติดปีกด้วยอ่ะ <laughs> แน่นอนนะวะ ฝีมือนะหัวหน้าจร๊ยเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเสาไฟ เฮ้ย แน่นอนครับ ไปยังไงวะเนี่ย ยาวซะด้วย อ่า เออ ได้เว้ย ฝีมือไม่ธรรมดา ร้อยสามสิบครับ ฮิตาชิ จะเอาอีกไหม อ้าว เอาอีกเว้ย ส่วนมากเขาจะใช้แต่ฟันปีศาจนะหัวหน้าจร๊ยครับ ไม่ว่าคันเล็กคันใหญ่ เลือกใช้ฟันปีศาจหมดเลยครับ อ้าว ไม่ได้ บรึบบรึบบรึบ น่าจะเอาไปทั้งหมดครับ อย่าให้ตกนะ ตกเอาขึ้นยาก เอ้ย ตกแล้ว <laughs> เออ ดันไปแล้วครับ อึบอึบ กระจก ระวังกระจกด้วย เอายังไง ไม่ได้ครับ อึบ อ๋อ หัวดีเว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จะเอายังไงครับ มาลุ้นกัน อึบอึบอึบอ่าโอ้ใช้ปีกครับ พยุงตัวขึ้น <laughs> เอ้ยเว้ย ใช้ได้เลยเนี่ยคนขับอะ หัวหน้าจร๊ยนี่จะทำอะไรไม่เหมือนชาวบ้านเขานะ ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครครับ อ่ะเหลืออีกหนึ่งท่อน ท่อนนี้ก็ยาวเหมือนกันครับ งานเขามีทำทุกวันครับหัวหน้าจร๊ย ไม่มีคำว่าตกงานครับไม่ใช่แม้กระทั่งหน้าฝนเขาก็จะทำตลอด งานเยอะมาก เออไป ต้นมะพร้าวล้วนๆครับ กัน ไม่ให้จม มีตัวเนี้ยสบายเลยครับ เพราะว่าที่ตรงนี้มีแต่ดินสมองทั้งนั้น แต่เขาก็รับทำครับ ฝีมือล้วนๆ ขนาดสถานที่แคบๆก็ยังทำได้เลย เรียบร้อยครับ อ่ะเรียบร้อยแล้วครับ